ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของการศึกษาและการเรียนรู้ของมนุษย์เป็นอย่างมาก การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเป็นผลสืบเนื่องมาจากศักยภาพของเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการขจัดข้อจำกัดทางกาลเวลาและระยะทาง ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงข่าวสารข้อมูล เกิดได้ทุกเวลาและทุกสถานที่ จากวิวัฒนาการนี้เองได้ก่อให้เกิดรูปแบบการศึกษาทางไกลขึ้น โดยเฉพาะการจัดระบบการศึกษาทางไกลแบบสองทาง ทบวงมหาวิทยาลัยได้เริ่มโครงการเครือข่ายสารสนเทศขึ้นในปีพุทธศักราช 2539 โดยติดตั้งเครือข่ายสารสนเทศ และอุปกรณ์ห้องเรียนสอนทางไกลในกรุงเทพ ที่สำนักงานปลัดทบวงมหาวิทยาลัย กับมหาวิทยาลัยในกรุงเทพและต่างจังหวัด มหาวิทยาลัยตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้องนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการจัดระบบการศึกษา จึงได้มอบหมายให้สำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษา รับผิดชอบ ในการดำเนินการโครงการพัฒนาเครือข่ายสารสนเทศเพื่อการศึกษา โดยมีเป้าหมายในการจัดการเรียนการสอนทางไกล แบบมีปฏิสัมพันธ์สองทาง ระหว่างมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒกับวิทยาเขตองครักษ์ จังหวัดนครนายก โดยอาศัยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่าวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ผ่านช่องสัญญาณเครือข่ายสื่อสารวงจรเช่า ความเร็วสูง 2 เมกะบิตต่อวินาที ใช้ความเร็วในการรับส่งสัญญาณวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ 512 กิโลบิตต่อวินาที ซึ่งถือว่ามีคุณภาพของภาพและเสียงอยู่ในระดับที่ดีมาก และยังสามารถใช้ร่วมกับระบบส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์ร่วมกัน โดยมหาวิทยาลัยไม่ต้องเสียค่าโทรศัพท์ทางไกลเพิ่มขึ้นอีกแต่อย่างใด การเรียนการสอนระบบนี้มีลักษณะแบบ Multipoint ซึ่งเป็นการเรียนการสอนที่มีห้องเรียนมากกว่า 2 ห้องเรียน ผู้เรียนในแต่ละห้องเรียนสามารถซักถามผู้สอนได้ตลอดเวลา อาจารย์ผู้สอนสามารถจัดกิจกรรม แบบฝึกหัด แบบทดสอบภายในห้องเรียน เพื่อเป็นการวัดผลการเรียนรู้ของผู้เข้าเรียน ว่าสามารถเข้าใจเนื้อหาได้ถูกต้องมากน้อยเพียงใด ห้องเรียนที่อยู่ในระบบการเรียนการสอนทางไกลที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมีจำนวน 3 ห้องเรียน โดยมีห้องเรียนสตูดิโอเป็นห้องแม่ข่าย ที่วิทยาเขตองครักษ์มีจำนวน 2 ห้องเรียน และสามารถขยายหรือเพิ่มจำนวนห้องเรียนได้ถึง 48 ห้องเรียน อาจารย์ผู้สอนสามารถเลือกใช้สื่อการสอนได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเสนอข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์ ภาพ 2 มิติ ภาพ 3 มิติจากสไลด์ ภาพเคลื่อนไหวจากวีดิทัศน์ ภาพมีชีวิตของจุลชีวันจากกล้องจุลทรรศน์ หรือดูจากการสาธิตอย่างใกล้ชิด เอกสารการเรียนสามารถส่งถึงมือผู้ช่วยสอนหรือผู้เรียนจากทางโทรสาร ส่วนผู้เรียนที่อยู่ในห้องเรียนทางไกลแต่ละห้อง ก็สามารถติดต่อสื่อสารกับอาจารย์ผู้สอนได้ทุกรูปแบบ และยังสามารถสื่อสารกับผู้เรียนในห้องเรียนการเรียนการสอนทางไกลอื่นๆ ได้อีกด้วย ปัจจุบัน ผู้เรียนสามารถเรียกดูรายการการสอนรายวิชาต่างๆ เพื่อทบทวนบทเรียนได้ตลอด 24 ชั่วโมง จากคลังวีดิทัศน์ในระบบวิดีโอออนดีมานด์ซึ่งเปิดให้บริการที่ห้อง 404 อาคาร 14 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร และห้อง 205 อาคารเรียนรวม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์ หรือเรียกดูจากทางบ้านผ่านอินเทอร์เน็ตได้อีกด้วย การสอนทางไกลปฏิสัมพันธ์นี้ เป็นมิติใหม่ทางการศึกษาที่สร้างมาจากการผสมผสานของเทคโนโลยีนำมาเพื่อกระจายโอกาสทางการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้พัฒนาเข้าสู่ความเป็นมหาวิทยาลัยสารสนเทศ ที่สามารถจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพและทันสมัยแบบไร้พรมแดน